CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีวันสุดท้ายของ eFootball สองพันยี่สิบห้า ครับทุกคน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของภาคนี้แล้วล่ะครับ eFootball สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ลงคลิปทุกวัน แต่ว่าอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนทุกวันที่เพจ pes thai by forfun นะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามที่ เอฟ บี ด้วยครับ เกมจะปิดอัปเดต วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาเวลา บ่าย ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นโดยประมาณ แล้วก็ไปเปิดอีกทีประมาณบ่ายสามโมงวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับ ถ้าไม่เลื่อนนะ ติดเครื่องหมายคำโตๆติดวงเล็บคำโตๆไว้ว่าถ้าไม่เลื่อนนะครับ <laughs> แต่ปกติแล้วก็หลายคนที่เล่นเกมนี้มานานก็คงจะรู้ดีว่าเลื่อนแน่นอน หรือไม่ก็มีการเปิดแล้วก็เซิร์ฟล่มอีก แล้วก็ปิดอีก อัปเดตอีกนะครับ ประมาณนั้นเกมก็จะมี ประวัติคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะ ไปดูกันครับว่าจะมีอะไรหายไปบ้าง แล้วก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบหก ที่จะมาถึงนะครับ ผมไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรเยอะแยะ แต่ว่าจะมาพาทุกคนไปส่องดูว่าแพ็คต่างๆที่จะหายไปมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะแจ้งเป็น ข้อความคร่าวๆก็แล้วกัน เพราะว่าน่าจะนะครับ น่าจะคิดว่า ไม่ผิดคาดไปจากตรงนี้ที่ประกาศกันไปนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาดูก็เปิดฟังคร่าวๆไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องดูภาพก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะแยะที่เป็นภาพนะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกัน มาครับ ไปดูอย่างแรกเลย ไปดูที่แมตช์กันก่อนนะ FIFA E World Cup ครับ ตอนนี้ หมดเขตรอบที่หนึ่งไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งรอบสองรอบสาม หมดเขตไปแล้ว และจะมาอีกทีก็น่าจะเป็นเดือนหน้าแล้วครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิด FIFA E World Cup รอบที่หนึ่ง เปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ มาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ หมดเขตไปแล้วนะ หมดเขตไปแล้วครับ ผมเอาตรงๆผมไม่ได้เคลียร์ <laughs> ผมลืม ผมลืมครับ โอ้โห ลืมครับ รันที่สามครับ ลืม challenge ที่สามก็อดไปนะฮะ ส่วนอีเวนต์ พี วี พี ครับ ทุกแมตช์ ทุกแมตช์ จะหมด เขตวันนี้นะครับ หมดเขตวันนี้ทุกแพ็คทุกแมตช์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น co-op หรือว่าอีเวนต์ทีมชาตินะครับ หรือว่าอีเวนต์สโมสรก็จะหมดเวลาวันนี้เหมือนกันครับ บ่ายสี่โมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ ประมาณนี้หมดเหมือนกัน แล้วก็ กิจกรรมอีเวนต์เล่นกับบอทก็เหมือนกันครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจะได้ลงคลิปกี่โมงนะ ก็ประมาณบ่ายสี่โมงห้าสิบเก้านาที สี่โมงห้าสิบเก้านาที ทุกแพ็คทุกอีเวนท์ที่คุณเห็นอยู่หน้าจอนี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกทีว่าเกมจะมีอีเวนต์ไหนมาให้เราเล่นประมาณวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนบ่ายสามโมง My League ครับ My League ก็จะถูกรีเซ็ตทั้งหมดนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย My League จะถูกรีเซ็ตทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะแข่งหรือว่ามีประวัติการแข่งขัน เก็บรางวัลไว้เท่าไหร่นะครับ จะถูกรีเซ็ตทั้งหมดแล้วก็คุณจะต้องสร้างทีมใหม่นะครับ สร้างทีมใหม่ทั้งหมด หลังจากที่เกมอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะ ส่วน eFootball League ครับ ก็จะตัด rank วันนี้ด้วยนะครับ ตัด rank วันนี้แล้วเริ่มใหม่อีกทีก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วครับ ตัด rank วันนี้ประมาณ เอ่อ เวลาเหมือนกัน เวลาเดิมเลยครับ สี่โมงห้าสิบเก้านาทีก็ประมาณห้าโมงเย็นเนาะ ก็เหมือนกันครับ ผมก็ไปไม่ถึงไหนก็ละ ผมว่าน่าจะได้เท่านี้แหละ ไม่มีเวลาครับ เพราะผมมัวแต่หาข้อมูล <laughs> ไม่มีเวลาได้แข่งเลยครับ ไม่ว่ากับ เอ ไอ หรือกับคน <laughs> แทบจะไม่ได้เล่นเลยครับ กว่าจะจบงานอีกทีก็เกือบเกือบเที่ยงคืน พอหลังเที่ยงคืนแล้วก็เน็ตที่บ้านก็ไม่ค่อยดีด้วย ก็เลยนั่นแหละครับ หา หาข้ออ้างไปวันๆแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกอะไรอีกที่จะเปลี่ยนไป อันนี้เป็นการแข่งขันเนาะ แล้วก็แจ้งอีกอย่างครับ ไอ ดี ที่คุณเข้ามาล็อกอินทุกวัน ถ้าไม่มีประวัติการแข่งขันนะครับ ถ้าไม่มีประวัติการแข่งขันเกิน หก เดือนนะ ระวังจะถูกลบ ไอ ดี นะครับ ระวังจะถูกลบ ไอ ดี ตัวเกมแจ้งมาแล้วนะครับ ไอ ดี ที่ไม่มีประวัติการแข่งขันนะ ทั้งกับคนและกับบอทครับ เข้าไปเล่นให้มีประวัติการแข่งขันภายใน หก เดือน เล่นกี่แมตช์ก็แล้วแต่นะครับ ตัวเกมประกาศมาแล้วว่า คนที่ไม่มีประวัติการแข่งขัน ไอ ดี ที่ไม่มีประวัติการแข่งขันก็จะถูกลบ ไอ ดี นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ไปดู ดีมทีมของคุณอยู่ครบทุกตัว ดีมทีมของคุณอยู่ครบทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น Epic Showtime การ์ดเขียว อยู่ครบหมดครับ อยู่ครบทุกตัว ยกเว้นการ์ด standard ยกเว้นการ์ด standard นะครับ การ์ด standard ที่หมดอายุ หรือว่านักเตะหมดสัญญา หรือนักเตะเสียชีวิต แขวนสตั๊ด พวกนี้การ์ด standard จะหายไปจากตัวเกมนะครับ จะเป็น เอ่อ player available ถ้าจะไม่ผิดนะครับ คุณจะเล่นเอาการ์ด standard ไปเล่นไม่ได้นะ ประมาณนี้แหละ แต่ตัวอวตารทั้งหลายที่อัพ skill ให้ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขก็ถ้ามันไม่หมดสัญญา ถ้าลูก นักเตะไม่แขวนสตั๊ด หรือว่าถ้านักเตะไม่เสียชีวิต ก็จะยังอยู่ตลอดไป จะยังอยู่ไม่ใช่ตลอดไป จะยังอยู่ไปยันไปจนถึงภาคหน้านะครับ ประมาณนี้ โอเค พวกนี้ Epic Showtime อะไรก็อยู่ดีอยู่ครบ การ์ดไฮไลท์ การ์ด training สีเขียว การ์ดม่วง อยู่ครบหมดครับ อ่ะ ทองครับ ทอง ทองก็ยังอยู่นะ ทองก็ยังอยู่ อธิบายเกี่ยวกับทองนิดนึงครับ ทอง อ่า จะมีการแยกจาก iOS กับฝั่ง Android นะครับ ถ้าใครใช้ iOS ก็จะอยู่ฝั่ง iOS คุณจะเอา iOS เอาทอง iOS ไปเปิดในอุปกรณ์ Android คุณจะมองไม่เห็นทองใน iOS นะครับ เช่นกันครับ ถ้าคุณมีทองในฝั่ง Android แต่ถ้าเอา ไอ ดี ไปเปิดใน iOS อุปกรณ์ iOS ก็จะไม่เห็นทองฝั่ง Android เช่นกันครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ สำหรับคนที่มาเล่นใหม่ แล้วก็ล็อกอินครับทุกคน ล็อกอิน ปกติแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ ปกติแล้ว หนึ่ง เดือนจะได้ล็อกอินประมาณ สิบ ครั้งต่อเดือนครับ สิบ ครั้งต่อเดือนคุณสามารถสลับ ไอ ดี ไปใช้ ไอ ดี อื่นได้ไม่เกิน สิบ ครั้ง กลับมาล็อกอิน ถ้าเกิน สิบ ครั้ง ล็อกอินจะถูกรีเซ็ตใหม่ในวันที่หนึ่งนะครับ ล็อกอินจะถูกรีเซ็ตใหม่ในวันที่หนึ่ง และหลังจากเกมอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งนี้ ล็อกอินจะไม่ถูกรีเซ็ตครับ แต่ว่าจะไปรีเซ็ตอีกทีวันที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ คนที่เข้าไปแล้วเกิน สิบ ครั้งก็อดไป ไปอัปเดตอีกทีตอนวันที่หนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นข้อมูลที่ผมได้มาล่าสุดคร่าวๆนะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ขออภัยฮะ ส่วน mission ครับ อ่า เดี๋ยวก่อน ส่วนเงิน จี พี เงิน จี พี จะได้ยกไปทุกบาททุกสตางค์ครับ เงิน จี พี จะได้ยกไปทุกบาททุกสตางค์นะครับ มีเท่าไหร่ยกไปให้หมด เอ่อ ไม่เกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน <laughs> คงไม่มีใครถึง <laughs> ไม่เกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะ คงไม่มีใครถึงอะผมว่า เพื่อนฮะ อ่า เพื่อนทั้งหลาย เพื่อนทั้งหลาย list friend ทั้งหลายครับ ที่มีอยู่ใน ไอ ดี ของคุณที่ add friend ไว้นะ จะถูกยกไป ไปภาคหน้าหมดเลย ไม่ต้องอัพ อ่า add เพื่อนใหม่นะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไป อ่า รางวัลใน inbox ครับ รางวัลใน inbox ของคุณก็จะถูกยกไปทั้งหมดนะครับ ถูกยกไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น login โบนัส หรือว่าอะไรก็ตาม รางวัลทุกอย่างที่อยู่ใน inbox ครับ จะถูกยกไปทั้งหมดนะ อ่า ไม่หายครับ รางวัลพวกนี้ ตัวเกมยืนยันแล้วครับ อีก shop นะ shop พวกนี้ พวกนี้ พวกนี้ก็จะหมดเวลาไปตามอายุของมันนะครับ ใครที่ไม่ได้ซื้อก็จะหมด มันจะมีอายุหมดอยู่นะครับ เห็นไหม เห็น ชั่วโมงไหม เหลืออีกห้าชั่วโมงที่ตามหน้าจอนะครับ แกลเลอรี่ของผมก็เหลืออีกห้าชั่วโมงนะ อวตารทั้งหลายที่ขาย หรือว่าไอเทมทั้งหลายที่ขายอยู่ใน ตามหน้าจอนี้นะครับ ที่ใช้เงิน จี พี ซื้อมันก็จะมีวันหมดอายุของมันก็เป็นไปตามนี้ครับ เป็นไปตามนี้เลย ตามหน้าจอก็คือจะหมดอายุวันนี้หลังจากเกมปิดอัปเดตนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วนทองครับ ทองตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตใดๆนะครับ ส่วนโปรทองก็จะมีอายุไปจนถึงวันที่ สี่ เดือนหน้าครับ วันที่ สี่ กันยายนนะ ประมาณนี้ครับ โปรทองนะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อ ส่วนราคาพวกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามตัวเกมประกาศนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือประกาศใดๆ นอกจากต่างชาติที่ประกาศไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ อะไรอีก eFootball Point ไม่ใช่ เออ ใช่ละ eFootball Point ครับ ก็จะถูกยกไปแล้วก็จะหมดอายุตาม ตามจริงนะครับ ตามจริง ตามที่ประกาศตรงนี้เลยนะ ของผมก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบแปด วันนะ ก็จะหมดอายุเป็น เป็นชุดๆไปนะครับ ชุดละ ห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าร้อย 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 ประมาณนี้แหละ หมดอายุไปตามเกณฑ์ของมันนะครับ ไม่ได้หมดอายุไปตาม การอัปเดตภาคนะ โอเค อันนี้ไอเทมต่างๆก็หมดเวลาตาม ตามที่อยู่จริงนี่แหละ มีอะไรอีก ต่อไปเป็นแพ็คโค้ดครับ แพ็คโค้ดก็จะมีวันหมดอายุตามจริง หมดอายุตามจริงก็คือแพ็คเนี่ย ราฟาเอล มาร์ติเนส ก็จะหมดอายุตามที่เห็นนี่เลยครับ วันที่สองเดือนสิบ ก็คือประมาณ วัน วันที่สองเดือนตุลาเนาะ ก็จะหมดอายุนะครับ ตอนนี้หลังอัปเดตก็ยังก็จะมีอยู่นะครับ คนนี้ก็จะมีอยู่ โค้ดคนนี้ก็จะมีอยู่ ส่วนโค้ดที่จะหมดอายุก็นี่เลยครับ นี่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  แพทริกไคเวิร์ดครับ แพทริกไคเวิร์ดมีการประกาศมาแล้วนะครับ จะหมดอายุวันนี้ฮะ ถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีประกาศวันหมดอายุเป็นวันพรุ่งนี้ก็ตามนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยว ตัวเกมไม่ได้แก้ไขวันหมดอายุ ก็จะหมดอายุก่อนที่เกมจะปิดอัปเดตเช่นกัน ก็ประมาณห้าโมงเย็นวันนี้เช่นกันครับ แพทริกไคเวิร์ด คนนี้ก็จะน่าจะเหมือนกันครับ อ่ะ คนนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะมีวันหมดอายุที่ระบุไว้ในตัวเกมก็ประมาณวันที่ สิบสี่ สิงหาเป็นวันพรุ่งนี้ แต่ว่าก็คงจะสิ้นสุดวันนี้แล้วนะครับ เกมมีประกาศมาแล้วนะ โอเค สองแพ็คครับที่จะหมดอายุสำหรับโค้ดนะ แล้วก็จะมีโค้ดมาใหม่แน่นอนครับ ผมยืนยันว่าโค้ดจะมีมาขายใหม่แน่นอนหลังจากอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งนี้ครับ อ่ะ ไปดูแพ็คอื่นกัน ส่วนแพ็คนักเตะ ไปดูก่อน แพ็คนักเตะ ที่เห็นพวกนี้จะหมดอายุวันนี้ทั้งหมดครับ หมดอายุวันนี้ทั้งหมด การ์ด Epic การ์ด Showtime การ์ดอะไรเนี่ย เอ่อ Player of the Week การ์ดม่วง ยู ซี แอล อันนี้ก็หมดอายุ อ่า ตามจริงครับ อันนี้หมดอายุตามจริงครับ National Worldwide นะครับ หมดอายุตามจริง อันนี้ก็หมดอายุตามจริงเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวนะ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ จะหมดอายุวันนี้เช่นกันครับ แพ็คที่จะหมดอายุวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ก็จะหมดอายุวันนี้เช่นกันครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะได้เห็น No Meeting Contact แพ็คใหม่มาละ แพ็คนี้ก็จะหมดอายุวันนี้เช่นกันครับ แพ็คของบราซิลนะ No Meeting Contact เดลีก็เหมือนกันครับ จะหมดอายุวันนี้เช่นกันครับ นี่ก็เหมือนกันครับ National Selection Worldwide นะครับ หมดอายุวันนี้เช่นกันครับ ส่วนด็อกบาร์ก็จะหมดอายุวันนี้เช่นกันครับ ไหนๆก็เข้ามาละ เปิดเลยแล้วกัน ด็อกบาร์นะ หกครั้งครับ ไม่ได้อะผมยังไม่ได้ด็อกบาร์สักตัวเลยทุกคน ยังไม่ได้ด็อกบาร์สักตัวครับ <laughs> อ่ะ ขอเวลาเปิดแป๊บหนึ่ง ดูซิว่าจะได้ไหม ตั้งแต่เปิดมาเปิดไม่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะเป็นร้อยครั้งแล้ว พี่เขาว่าไปนั่น ไม่ถึง นี่อ่ะ หายหมดเลย ใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็เม้นถามได้นะครับ หรือว่าเข้าไปถามที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้ แต่คงตอบคอมเมนต์ไม่ได้ทุกคอมเมนต์นะ ก็คือเยอะจริงๆอ่ะ อันดับสุดท้ายของด็อกบาร์โอ้โห สรุปคือผมไม่ได้ด็อกบาร์นั่นทุกคน ด็อกบาร์ Daily Game ไม่ได้ด็อกบาร์ครับ แล้วก็อยู่ lap ที่หกสิบสองนะ เกมเตะจุดโทษอยู่ lap ที่หกสิบสองครับ ทุกคนอยู่ lap ไหนกันแล้ว ผมอยู่ lap ที่หกสิบสองหมดแค่นี้ครับ ภาคหน้าเจอกันใหม่ อ่ะ นี่เป็นแพ็คของนักเตะ แล้วไปดูแพ็คอื่น พวกนี้ พวกนี้รีบรับนะทุกคน มันจะมีวันหมดอายุอยู่นะ การ์ด standard ที่เป็น ticket นะครับ ยังจะมีวันหมดอายุอยู่ ก็ดูดูของใครของมันแล้วกัน ของผมไม่มีแล้ว ถ้าไม่ได้เปิดก็รีบเปิดซะนะครับ การ์ด standard จะมีการอัปเดตแน่นอน แล้วก็มีการอัปเดตการตกชั้นเลื่อนชั้นของอนักเตะของลีกแต่ละลีกใหญ่ๆทั่วโลก รวมแล้วประมาณ ห้าหก ลีกใหญ่ทั่วโลกนะครับ ประมาณนี้จะมีการอัปเดต ลีกไหนตกชั้น ลีกไหนเลื่อนชั้นก็จะมีการอัปเดตแน่นอนครับ การอัปเดตเวอร์ชั่น ห้าจุดสองจุดศูนย์ จะมีให้อัปเดตประมาณกลางเดือน กลางเดือนตุลาคมนะครับ เวอร์ชันที่เล่นเกมนี้ได้ ถ้าเป็นฝั่ง iOS ก็จะเป็นเวอร์ชัน iOS สิบห้า ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้คือประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะ iOS สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ส่วนฝั่ง Android ก็จะเป็น Android เจ็ด ขึ้นไปครับ ประมาณนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าสเปคต่างๆ iOS อัปเดตครั้งนี้จะอยู่ที่ สามจุดสอง จิก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ฝั่ง Android ก็จะประมาณ สองจุดเจ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไปดู Match Pass ครับ Objective บางอันที่มีวันหมดอายุอยู่ก็จะหายไป ใครที่ทำภารกิจ Objective เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่ได้กดรับรางวัลแนะนำให้กดรับซะนะครับ รางวัลของคุณจะหายไปถ้าคุณไม่ได้กดรับรางวัลนะ เพราะว่าตัวเกมยืนยันถ้าเป็นรางวัลที่ยกไปก็คือยกไปได้แค่รางวัลที่อยู่ใน inbox นะครับ อยู่ในซองจดหมายเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นรางวัลที่อยู่ในตำแหน่งอื่น มันก็จะมีวันหมดอายุของมันอยู่ ให้ทุกคนไปกดรับซะนะครับ ภารกิจ Match Pass อันนี้ก็จะมาใหม่ในหลังอัปเดตนะครับ อ่าอะไรอีก น่าจะหมดละ น่าจะหมดละ พวกนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดรับก็รีบไปกดรับซะนะครับ อวตารทั้งหลายครับ อวตารทั้งหลายที่เป็นโลโก้ของแต่ละอย่างที่เราได้มา ไม่ว่าจะซื้อหรือว่าจะฟรีนะครับ ยกไปได้ทั้งหมดนะ โอเค ประมาณนี้ มีอะไรอีก Daily Game อาจจะถูกรีใหม่ทั้งหมดนะครับ Daily Game เดี๋ยวไปดูก่อนว่า Daily Game จะกลับมาให้เราเล่นไหม เตะจุดโทษรายวันครับ อ่ะ หมดแล้วมั้ง โค้ดครับ โค้ดของเราที่อยู่ใน ไอ ดี นะครับ โค้ดของเราที่อยู่ใน ไอ ดี นะ ถ้าหมดสัญญาอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ อาจจะใช้ไม่ได้นะ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ จะใช้ไม่ได้ จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ายังไม่หมดสัญญาก็โค้ดพวกนี้ที่เราซื้อไว้นะครับ อลองโซ อ่ะ อันนี้ไม่ได้เล่น เล่นไม่ได้ อัมบริม อะไรพวกนี้ที่มีลิขสิทธิ์ในตัวเกมนะครับ ก็จะเล่นได้หรือว่ายกไปได้ทั้งหมดนะ คนอื่นถ้าหมดสัญญาก็จะเป็น เป็นแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูลุ้นกันตอนหลังอัปเดตแล้วกัน แต่ว่าจะมีโค้ดใหม่มาขายให้พวกเราแน่นอน จะมีโค้ดใหม่มาขายให้พวกเราพวกเราแน่นอน แล้วก็เป็นระบบ link up ที่แปลกใหม่ไปจากโค้ดเดิมนะคิดว่านะครับ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ยาวมากๆเลยครับ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันภาคหน้าภาคต่อไป ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจ pes thai by forfun ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ผมลงข้อมูลข่าวสารให้อัปเดต real time <laughs> เรียกว่าจะว่าเรียกว่า real time ก็คงไม่ใช่อ่านาทีต่อนาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงก็แล้วกัน ถ้าผมไม่ติดงานนะครับ อาจจะลงด่วนกว่าเพจอื่นหน่อย หรือว่าลงทีกว่าเพจอื่นหน่อย ถ้ามันรบกวนใครก็ขออภัยด้วยครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า และเจอกันใหม่ภาคต่อไป eFootball สองพันยี่สิบหก ครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย